ไปต่อกันที่จังหวัดสงขลาเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนกลุ่มเปราะบางภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเชิงพื้นที่ของชุมชนตามแนวทาง BCG โมเดลชุมชนบ้านคูน้ำรอบตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ โดยที่บ้านคูน้ำรอบตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานายอัมพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเชิงพื้นที่ของชุมชนตามแนวทาง BCG โมเดลชุมชนบ้านคูน้ำรอบตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพื่อยกระดับพื้นที่ให้เป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารสามารถพึ่งพาตนเองและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมีนางสาวพรเพ็ญประกอบกิจผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลาพร้อมด้วยผู้แทนในอำเภอจะนะผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม สำหรับพื้นที่บ้านคูน้ำรอบตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาได้เข้ามาดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพในพื้นที่ด้านอาชีพซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ในการดูแลและช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางทั้งในด้านคุณภาพชีวิตการมีรายได้และการมีงานทำโดยชุมชนบ้านคูน้ำรอบถือได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติแต่ยังไม่สามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปสร้างมูลค่าให้เกิดประโยชน์ทั้งนี้ทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาจึงได้เข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลากล่าวว่าวิทยาลัยชุมชนสงขลาได้เข้ามาเชื่อมโยงโครงการดังกล่าวตามแนวทาง BCG โมเดลในพื้นที่ 5 ตำบลประกอบด้วยบ้านคูน้ำรอบตำบลนาทับโดยการนำตาลโตนดที่มีอยู่ในพื้นที่มาแปรรูปเป็นขนมน้ำตาลแว่นและน้ำส้มตาลโตนดบ้านวังงูตำบลตลิ่งชันการทำปลาแป้งแดงข้าวเหนียวแดงบ้านเลียบตำบลสักกอมการเลี้ยงปลาทับทิมและนำมาแปรรูปเป็นปลาส้มปลาแดดเดียวบ้านโคกกอตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาการแปรรูปสมุนไพรเป็นเจลล้างมือและบ้านซองตำบลนาทวีอำเภอนาทวีแปรรูปจากกล้วยเป็นกล้วยกรอบเค็มกล้วยทับและกล้วยกวนซึ่งนอกจากสนับสนุนด้านความรู้แล้วยังได้เข้ามาส่งเสริมการออกแบบแพ็กเกจที่ใส่ผลิตภัณฑ์ใหม่รวมถึงการออกแบบโลโก้พร้อมสติกเกอร์ที่สำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ส่วนช่องทางการจำหน่ายนั้นจะเน้นการขายออนไลน์เป็นสำคัญเพื่อทำให้สินค้าของกลุ่มเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการตลาดออนไลน์ในปัจจุบันมีช่องทางหลากหลายและมีการพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งกลุ่มลูกค้าเองก็สามารถเข้าถึงและเลือกซื้อเลือกชมสินค้าได้ครอบคลุมทุกเพศทุกวัยแต่ทั้งนี้ก็ต้องมีการฝึกฝนเทคนิคการพูดการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์รวมถึงทักษะด้านการโพสต์ขายสินค้าแก่ผู้ผลิตเพื่อให้สินค้ามีความน่าสนใจและสามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาด้วยเช่นกัน
ค่ะ